ต้นหอบนี่แหละ หอบเลยแหละ
มาปรึกษากฎหมายอยู่บนภูเขานะครับ ตอนนี้ ให้คำปรึกษา
พี่ตามมาแล้วครับผมบินมาแล้วผีเสื้อบินมาแล้วครับผม
สวัสดีครับพี่กระบี้ครับ สวัสดีจ้าขึ้นมาเหมือนกันเหรอ
เตรียมเตาไว้เลยบ่ฮะ
เตรียมเตาไว้เลยย่างเก็บภาพไหม
492 ท่านมาให้กำลังใจพี่ตั้มกับพี่ทนายรัชพลหน่อยเร็วเลยฮะขอหัวใจรัวๆให้กับพระเอกเราหน่อยนะครับ
ตามไม่มา
นี่นะฮะ มีครับนี่พี่ตั้มนี่ ดู 400 กว่าท่านนะฮะ
ขอบคุณทุกคนเลยนะสำหรับกำลังใจนะครับ
ขอหัวใจรัวๆหน่อยนะจ๊ะ
เหงื่อแตกเลย
ไปครับ ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ป้าแตนขึ้นมาถึงแล้วนะครับป้าแตนขึ้นมาทันแล้ว นี่ครับพี่ทนายนะครับ ให้กำลังใจมารัวๆนะครับ หัวใจมาเพียบเลยครับพี่ตั้ม สู้ๆนะครับ
เอาน้ำนี้ก็ได้ครับ น้ำนี้มันหนัก ย่อยเหรอย่อยเหรอ
น้ำนี่มันหนัก
มันเย็นเนี่ยมันเย็น
เยอะเหรอ
ตอนนี้พักนะครับพัก
จะไม่
นะฮะ
โอ้ย
นี่นะฮะ เป็นพักนะครับเป็นพัก เอาน้ำไหมครับ ทำคลิปทันไหม
เอาขยับขยับขยับเกือบ ขยับเกือบป้าเกือบ
ถ้าทนายขึ้นมาก็อยากให้ทนายดูที่สุดครับที่เราเจอ
อยู่ในกระเป๋านั่นแหละ
สิ่งที่สามารถเชื่อมโยงกับการขึ้นเขาของน้อง
ก็คือมีรถของเล่นมาอยู่ตรงนี้
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขา เดินค้นแล้วเขาเจอแล้วเขาก็เก็บไปตรวจดีเอ็นเอ
บอกว่าเป็นของเล่นชิ้นเดียวที่น้องเล่นก่อน
ก็เห็นว่าอย่างนั้นครับเห็นแม่เขาบอกว่า รถแมคโครอาชีเอาไปให้
แม่ที่ยืนยันได้ค่ะว่าวันนั้นอาทิตย์กับชมพู่เล่น วันที่10ค่ะวันที่11ก็หายไปกับน้องเลยแมคโคร
ตัวดีเอแล้วก็ใช่ของน้องที่ใช่ไหม
ยังไม่มี
ยังไม่หมดเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับลุงว่าอยู่ตรงไหน แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเราตรงขึ้นไปตรงจุดพบศพน้องชมพู่เนี่ยคือตรงไปนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ตรงขึ้นไปเลยพี่
ไปทางนู้นก็เดินเอียงไปนู้น
แต่ถ้าเราจะไปดูของเล่นก่อนแล้วไปตรงนี้
ไปทางนี้
ไปครับ
แต่ก็มุดขึ้นได้ครับ แต่ก็เป็นโขดหินมุดขึ้นไป
เราไปดู
นะครับ
ตามมาสินะครับเรื่องคดีเราก็ไม่
ตามนะครับตามต่อนะครับ
แล้วก็ตามการเดินทางนะครับ
ขอบคุณ 535 ท่านนะครับ คุณอ๋อยอุไรวันนะฮะ ขอบคุณครับ คุณน้ำแข็งให้นะทานน้ำนะ คุณมาดามใส่แว่นตาให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณจ้า ไปครับไปต่อนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรอยเส้นทางการเดินป่าของชาวบ้านที่หาของป่านะ มันจะเป็นร่องๆไปนะครับ ทุกท่าน ก็เดินไปตามร่องนี่นะครับ น่าจะถึงแล้วมั้งครับหรือเปล่า เห็นเขาหยุดกันตรงนู้นนะครับ
ไปถึงที่รถไฟโคค่ะ
อันนี้คือตรงจุดที่เจอรถแมคโครนะครับ ทุกท่านนะครับ
ที่แม่โคเขาเล่นนะ
บริเวณนี้นะครับ รถแมคโคร
เวลาเจ้าหน้าที่ขึ้นมาทุกคนก็จะมาดูจุด แล้วก็